สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2023 กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ ที่นี่นะครับ อย่างที่บอกแล้วเป็น Medium Time Frame Low เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ราคานั้นลงมาถึง seller จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าจะมี seller บางส่วนหรือส่วนใหญ่จะเริ่ม take profit นะครับ ที่ sell มาจากด้านบนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะลงมาทำ new low ได้ แต่ดูปฏิกิริยานะครับ ตอนที่มันลงมา รอบแรกเห็นไหมครับ pullback ค่อนข้างลึก รอบที่ 2 pullback ชัดเจนอยู่รอบที่ 3 ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ initial support หรือ medium time frame low เนี่ย จะเป็น main inflection point นะครับ ก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญตราบใดที่ราคาไม่สามารถเบรกลงไปใต้ initial support ได้แบบชัดเจนเนี่ย ที่นี่ก็จะยังเป็น support ที่สำคัญอยู่นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ย ยังไงก็ตาม short term ยังอยู่ใน bearish phase แต่ก็ต้องรู้ไว้ว่าที่นี่นะครับเป็น area สำคัญ ด้านบนถ้าราคานั้นเริ่ม break initial resistance zone จะเริ่มเป็น warning sign สำหรับ seller แล้วนะครับ เพราะมีโอกาสสูงที่จะเบรก09345 ตามไปด้วยนะครับ แล้วเมื่อนั้นตลาดก็จะกลับเข้าสู่ balance phase ใน short term นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า short term จะอยู่ใน bearish phase การ short ก็จำเป็นต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน นี่คือยูโรสำหรับ pound dollar Market Context ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ เห็นชัดเจนอยู่ว่าตลาดนั้นยังติดอยู่ใน Balance Area 13 วันนี้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 3 วันล่าสุด 1 2 3 ราคามา Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังเทรดอยู่กลาง Balance Area ซึ่งเป็น Area ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยคือรอ Good Trade Location ด้านล่างเริ่มต้นตั้งแต่ Initial Support ลงไปจนถึง Balance Area Low ด้านบนที่ Value Area High ก็อาจจะน้อยไปนะครับ ทางที่ดีน่าจะลองให้ราคาขึ้นไปถึง Balance Area High น่าจะดีกว่า แต่ที่ Value Area High ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนักนะครับ โอเค นี่คือ Pound Dollar สำหรับทองคำนะครับ ราคาลงมา test Medium Time Frame Low เป็นรอบที่ 2 แล้ว Buyer ก็ยัง Defense Area นี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับตัวก่อนหน้าที่นี่ จะยังเป็น Major Support อยู่นะครับ เป็น Main Inflection Point ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถเบรกลงไปใต้ Initial Support แบบชัดเจนได้เนี่ย ยังมีโอกาสอยู่ที่เราจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active ที่นี่ นะครับ ส่วนด้านบนเราจำเป็นต้องเห็นราคานั้น break initial resistance zone ขึ้นไปด้านบน ถึงจะสามารถเปลี่ยน bias short term เป็น balance phase ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ short term ยังอยู่ใน bearish phase แต่เป็น bearish phase ที่การ short ก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันตราบใดที่ราคายังไม่สามารถ break initial support แบบชัดเจนได้นะครับ นี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เมื่อราคานั้นอยู่ที่ medium time frame low หรือว่า main inflection point เนี่ย ถึงแม้ว่าราคานั้นจะเพิ่งเบรกลงมาใต้ balance area 21 วัน แต่พอเราดูภาพรวมปุ๊บ 1 medium time frame อยู่ใน balance phase นะครับ แล้วราคามันกำลังพุ่งลงมาสู่ major support เป็น main inflection point นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็น buyer กลับเข้ามา active ชัดเจนค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญตอนนี้ก็คือ move เนี้ยที่กลับขึ้นไป เป็น stronger buyer กลับเข้ามา active หรือเป็นเพียงแค่ reaction ใน short term เท่านั้นนะครับ ถ้า move นี้เป็น stronger buyer กลับเข้ามา active เราอาจจะไม่เห็นราคา pullback ลึกแล้วนะครับ อาจจะติดอยู่แค่ pre market support 2 level นี้แค่นั้น และยิ่งถ้าหากว่าราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ ก็จะเท่ากับว่า bearish phase ใน short term จะต้องจบ แล้วตลาดจะกลับเข้าสู่ balance phase ใน short term นะครับ เพียงแต่ว่าด้านบนเองก็มี area สำคัญที่เป็น resistance zone ที่สำคัญเช่นเดียวกัน นั่นก็คือที่ balance breakdown area นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ